อี พี นี้ก็ไม่ใช่รถใครที่ไหนเป็นรถตัวเองเหมือนเดิมนี่ ลูกเบี้ยของเรานั่นเอง
เฮ้ย
ว้าย โอ้โหถ้าขาดมันต้องขาดแถวๆนี้แหละแบบประหยัดใช่ไหม
ขับอย่างนี้น่าดูตีนนี่
ขับอย่างนี้ขี่ควายควายก็ตายอ่ะ
เออเพราะว่า รถมันกระชากด้วย
ล้อมันใหญ่ไง
ใช่ ล้อมันใหญ่
ล้อมใหญ่เออ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chuchat Crazy Car ผมกลับมาเจอกันอีกแล้วกับ อี พี ทำรถ อี พี นี้ก็ไม่ใช่รถใครที่ไหนเป็นรถตัวเองเหมือนเดิมนี่ ลูกเบี้ยของเรานั่นเองซึ่งจอดมาเป็นเวลาน่าจะประมาณเจ็ดหรือแปดเดือนแล้วอาการก็คือยังไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรเดี๋ยวจะพาทุกคนมารื้อไปด้วยกันมาดูไปด้วยกันว่ามันเป็นที่อะไรมันถึงได้พังก่อนที่มันจะพังขับขับมาความเร็วอยู่ที่ประมาณ สามสิบ สี่สิบกำลังจะเปลี่ยนเกียร์แล้วมันก็ดังแก๊กไปเลย
เรามาถึงราชภัฏนครปฐมเรากำลังจะจบแล้วจบปริญญา
รถจะจบแล้วคาริเบียนจะจบแล้ว แม่งขับขับมาก็ดับก่อนดับมันมีเสียงดังกัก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 ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแล้วแล้วน้องก็ได้ไปแล้วแล้วก่อนที่มันจะพังไปมันมีอาการที่ว่าเวลาวิ่งแล้วว่ามันสู้ขาอะดึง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 มันก็ดังกัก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 
ยอดยาวครับท่านเขาเรียกว่าพังเป็นคันๆไง
พังทุกคันเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยคุณ
เมื่อกี้ถ้าไม่ได้พี่ตำรวจช่วยเข็นได้แย่เลยนะเพราะเสียอยู่กลางทางวิ่งวิ่งมาแล้วเสียงมันแก๊กแล้วมันก็แคกแคกแคกขาดไปเลย นั่นแหละอาการมันเป็นงั้นแหละแล้วเราก็ลากมาจอดทิ้งไว้ที่สุพรรณเนี่ยเป็นเวลาหลายเดือนแล้ววันนี้เราจะมารื้อแล้วก็ชำแหละเครื่องยนต์ดูแล้วว่าข้อขาดจริงหรือเปล่าแต่ถ้าข้อขาดเราจะทำอะไรกับรถต่อไปจะวางเครื่องใหม่หรือจะเปลี่ยน
พอแค่นี้
ซ่อมหรือจะชำแหละตัดขายตัดครึ่งเลิกอะไรเงี้ยหรือทำสี่แสนขายได้สี่หมื่นก็ดีใจแล้ว
โห ออกแบบมาแบบพ่อเลย มาแบบพ่อยังเลย
อ้าว สูตรเดียวกันทำเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ถ้าขายแค่พอใจแค่ไหนก็เอาแค่นั้นมาเริ่มรื้อเนี่ยครับ เปิดเครื่อง
เปิดฝา
ได้เวลาแล้วลูกชายเดี๋ยวต้องตื่นแล้วเพราะเราจะต้องไปเที่ยวป่ากันเดี๋ยวขอชำแหละมันก่อนเดี๋ยวเราจะยกเครื่องลงมาเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะรื้อทุกชิ้นออกให้หมดเพราะว่าเรามีที่ยกเครื่องแล้วเราซื้อที่ยกเครื่องมาแล้วแม่งทำถ่ายคลิปจนซื้อเครื่องมือมาทำกันแบบอลังการแล้วเมื่อก่อนยกเครื่องทิ้งต้องไปจ้างเขาตอนนี้มาวินิจฉัยก่อนดีกว่าว่าเป็นที่อะไรอยากได้อยู่นะ ที เอ็ม อาร์ ขายคาริเบียนซื้อ ที เอ็ม อาร์ ไหมราคาน่าโดนด้วยเอามาวางคานใส่เครื่องสี่
วางอังคาร
เจ เอช
เขามีแต่ลอยอังคาร
เอาไปดีกว่ารื้อเครื่องดีกว่าเมียจะรออังคารอยู่แล้ว ดูตอนทำแหละเครื่องเลยว่าเป็นอะไรกันแน่ หม้อน้ำออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเราต้องเอาหม้อน้ำออกก่อนไม่งั้นเราไม่สามารถยกเครื่องออกได้เดี๋ยวเราจะถอดชุดอินเตอร์ออกถอดคอมแอร์เนี่ยคอมแอร์เนี่ยไม่ต้องถอดเดี๋ยวเราถอดมาไว้ข้างๆไม่ต้องยกไปกับเครื่องเออมันเกะกะแต่เทอร์โบเนี่ยมีปัญหาแล้วไม่รู้ว่าเป็นที่ปั๊มน้ำมันเครื่องเปล่าที่เครื่องพังอ่ะเพราะเทอร์โบหมุนไม่ได้เนี่ยติดเลยใบติดเลยอ่ะไม่รู้ว่าเป็นเพราะน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นเปล่าก็ไม่รู้เออว่ะหรือปั๊มพังวะเดี๋ยวต้องไล่ดูเนี่ย ทำต่อ ได้เวลาอีกแล้วครับ มันสูงตอนนี้มันยกลงไม่ได้เดี๋ยวเราจะทำให้มันเตี้ยก่อนโดยการถอดยางนั่นเลยถึงจะหิ้วเครื่องลงได้ง่ายๆครับ เอายางออกลองคอน
ไปถึงไหนแล้วเนี่ยฮะทำไมรถเป็นอย่างนี้เนี่ย
ที่ไหนครับ จะยกเกียร์ลงแล้ว
ยกเกียร์ลงแล้วเหรอ
เออจะยกเครื่องลงแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อ ตัวนี้คือเล็งแล้วใช่ไหม
เนี่ย ใช่ตอนนี้ค้ำเกียร์ไว้ก่อน
อ๋อทำเกียร์ไม่ให้มันร่วงลงมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ไม่งั้นเกียร์มันจะร่วงมา
อ๋อตอนนี้นายช่างนายช่างรีบมากนายช่างไม่ไม่พูดไม่พร่ำทำเพลงเลย
ไปความบอกว่า แรงเตี้ยไปเข้าไม่ได้
อ้าวติดต้องต้องหนุนอีกนี้อีกหน่อยนึง
เข้าด้านข้างอยู่ปะ เข้าหน้าไม่ได้ก็
ได้ไหม ทะแยงเหรอ
ได้เข้าเข้าอย่างนี้ไม่ต้องแล้วจำได้ว่าที่ต้องเอาไมโครมายกกันตอนนั้นอะ
อ๋อแม่ครัวเล็กอ่ะ
ยกเครื่องดีแม็ก <laughs> น่าจะนี่ละ น่าจะแงนหน้าแล้ว
ค่อยๆก่อนนะ
เอาขึ้นหน่อยเอาขึ้นหน่อยระวังนะ
ลุ้นลุ้นตากล้องก็ลุ้น
อีกทีนึง
ค่อยๆย้อนขึ้น เอ้ยเอ้ยเอ้ย เครื่องตั้งตัวหนึ่ง
หนักนะเนี่ย
หนักมาก ลอยออกมาแล้ว ได้เวลา ทำการแสดง
ตอนนี้ถ่ายไมเคิลออกมาดูก่อนถ่ายไมเคิลออกมาแล้วเดี๋ยวให้เริ่มรื้อ
มาดูว่าน้ำมันเครื่องที่เราจอดไว้เราเราคันนี้เราแทบจะไม่ได้วิ่งเลยเนาะ
<laughs> รถทำไมไม่ทันได้วิ่งเลย
สุดท้ายก็มาจอดอยู่ที่เดิมก่อน
ว้ายทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
ว้าย ให้เลอะเลย
ตอนแรกไม่เลอะหรอก
ใช่โอ้แต่น้ำมันก็ดำอยู่นะตัวคุณ
ดำสิเพราะว่า
ว่า
เครื่องมันเก่ามาเปิดคาร์ดดูกันว่าคาร์ดยังใช้ดีได้อยู่เปล่าดูไฟวิน สนิมกินหมดแล้วอะไฟวินจะหลุดออกมาอยู่แล้วอะไฟวินมันจะหลุดติดมือมาอยู่แล้ว
เหรอ
ใช่ อืมไม่ต้องพนันละข้อแหละ
เขาเบี่ยงขาด
อืม ดูคาร์ดก่อนคาร์ดยังสวยอยู่เลย
อือฮะ
นี่
ใช้ได้
คาร์ดยังใช้ได้
ใช้ได้
คาร์ดยังไม่หมด เนี่ย
ไปต่อ
คาร์ดได้ไปต่อน่าจะขาดครับทุกคนนี่ดูนี่ นี่ ไม่น่ารอด รับประกันจะมาดูว่าตับจะแตกหรือเปล่าขออย่าให้ตับแตกเดียวขอรื้อต่อครับเดี๋ยวไปดูข้างในกัน
ไปถึงไหนแล้วนาย
ไง
นายนายได้ลูกมือมาใหม่ <laughs> ชูชาติการช่าง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวไม่เป็นไรนี่
โล่ง
กระบอกสวยสูบสวยสูบแตกวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยหายไปน่ะเหมือนน้ำมันจะแห้งว่ะ ใช่ไหมแต่รถมันไม่มีความร้อนนะแต่น้ำไม่ข้ามแน่นอนอ่ะไอ้ข้ามมันไม่ข้ามหรอกแต่เหมือนมันมันไหม้อ่ะ
มันไม่เนื่องจากตรงที่น้ำมันมันไม่ไม่อันนี้เปล่าช่วงจังหวะมันหักอ่ะงั้นแสดงว่าหม้อน้ำมันดีเกินไป
โอ้น้ำมันเครื่องลงไปสูบได้ไงวะ มาดูว่าขาดจริงหรือเปล่าถอดอ่างแล้วตะแคงแล้วอ่ะมาเนาะยกเลย เฮ้ยเฮ้ยมันติดข้างหลังวะข้างหลังติดอะไรวะ ติดกาวนี่แหละ นี่ติดกาว
เฮ้ย
ว้าย โอ้โหถ้าขาดมันต้องขาดแถวๆนี้แหละยิงประกับออกมาดูเลยดีฝ่าเพื่อความชัวร์ ว่ายัง กระบอกสูบใช้ได้
ใช้ได้
กระบอกสูบใช้ได้แต่การการการนี่ไม่รู้
ก็ยังไม่รู้
สี่นั่นไง เจอตัวละนี่ไงไปด้วยนี่ไงข้อน่ะ
อันนี้คืออะไร โอ้แตก
ข้อขาดเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าข้อขาด
อ๋อ
เนี่ยแหละของแท้ติดเลยใช่ไหมเจอสาเหตุแล้วนะครับสรุปแล้วข้อสุดท้ายขาดข้อขาดนี่เกิดจากอะไรเนาะ
แน่นอน
ตุ่มบ้า
เฮ้ย
<laughs> อะไรนะ
จุ่มขับธรรมดาเลยเนี่ยมาดีๆเลยมาดีๆเลยขับปกติเลยเนี่ยไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยมา
แต่ตอนขาดมันไหลเนาะช่วงโค้งพอดี ถอดแคมค่ะถอดแคมค่อยๆถอดนะคะ
ไม่งั้นต้องเปลี่ยนแคมใหม่นะคะ
ใช่ค่ะแคมสวยไหมคะ
โอ้ย โอ้แคมสวย
แคมยังสวยอยู่
อุ้ยไม่สวยนะ
ไม่สวยแล้วเหรอ
แคมดำ
แคมดำคนลึกลึกเครื่องเนี่ยอันนี้ถอดอะไรต่อ
แป๊บรางฉีดเจ็ต แต่ตอนนี้เจ็ตรั่วไปแล้ว
เพราะว่ามันแตก
มันโดนหนีบ
อ๋อมันโดนหนีบ
ต่อมากรอบ
ก็ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนครับเสียงแห้งอีกแล้ว
ใช่
เปลี่ยนรางเจ็ตด้วยมั้งเนี่ย
มันไม่รั่วก็ต้องเปลี่ยน
ที่ว่ารั่วว่ะอืมโหเหี้ยแบนขนาดนี้
ถึงว่าแล้วน้ำมันมันค่อยไป
อืม
เครื่องไม่แรง
ข้อมันที่ขาดไง
อ๋อ
Day two.
พาช่างใหญ่มาดูแล้วหลังจากรื้อนี่ข้อมันเป็นอย่างเงี้ยมันปกติปะ ไม่มันปกติไหมมันมันไม่มีอะไรเลยนะถอดมาอันนี้แค่เอาน็อตเสียบไขยึดเข้าไปมันน่าจะอยู่อะแบบประหยัดใช่ไหม
ขับอย่างนี้น่าดูตีนนี่
<laughs>
ตีนอย่างนี้
นี่ตีนปกติเลยเนี่ยลุกสูบจะได้ปะ
ว่าอ่ะถามถามช่างเลย ขับอย่างเงี้ยมันมีวิธีขับยังไง
มีอยู่อย่างหนึ่ง
คือ
จะพูดยังไงล่ะ
พูดไปเลย
ขับอย่างนี้
ขี่ควายควายก็ตาย
คือขี่แบบ
ขาดทางดำนะ
ขี่แบบแบบแฟสเลยใช่ไหม
นี่ดูเสื้อ
แฟสน่ะ
ต้องใส่เต็มที่
เต็มที่เหมือนกันวันนั้นน่ะแฟสมาเลย
นี่
พอฟังก็บอกว่ามาเรื่อยๆ
ใช่คือแฟสมาก่อนแล้ว
นี่เอาไงดีเราจะซ่อมหรือจะเปลี่ยน
ตั้งขึ้นไม่ได้หรอ
ตั้งขึ้นไม่ได้น็อตหัวนี่ลื่นน็อตมันไม่มีถ้ามันมีน็อตก็หมุนได้มันใช้ลูกความเร็วได้ไหม โอ้ย เนี่ย
ไม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลูกเดิมมันดีแล้ว
ต้นต้นมาอย่างนี้อยู่แล้ว
มันเป็นเดิมอยู่แล้วฮะไม่ได้ไม่ได้เป็นเพราะว่าข้อขาดใช่ไหม
ไม่ใช่
เนี่ยสูบสี่สูบเนี่ยที่มันขาดเนี่ยดูชาร์ปดิ
ถ้าเกิดจะเปลี่ยนใหม่มันก็ทิ้งก้านเดียวแหละ
อืมเหมือนก้านมันไม่ค่อยดีปะแต่อันอื่นปกติ
ข้างๆเนี่ยตอนเวลาไปขึ้นคอ
เหรอมันต้องเรียบๆแบบนี้เนี่ยฝาเปิดมาเป็นแบบเนี้ยแหวนมันยังดีอยู่ไหมแต่ก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีอะถ้าเปลี่ยนมันก็ดีกว่าไหม
การเปลี่ยนมันก็ดี
สรุปแล้วเปลี่ยน
แหวน
สรุป
ตัวไม่เยอะไม่เยอะ
วาววาว
เจ็บไม่เยอะ
ว่าบดไม่
เนี่ยมันมันมันไม่ไหม้อย่างเงี้ยเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะชะแลกปะ
ทำข้ามเลยมั้ย
ไม่ไม่ข้ามนะมันเคยข้ามแล้วพี่เบรกประเคนไป
เก็บเก็บเราได้เก็บน้ำหรอ อืม
ไม่ได้เก็บ
มันก็เป็นคราบเก่าไง
แต่ไม่เป็นไร
ต้องไปเก็บน้ำได้ไหม
สรุปแล้วก็รื้อส่งกลางคืน แล้วลูกสูบนี่ต้องปาดอะไร
เดี๋ยวต้องวัดวัดกระคอก่อนใส่คอแล้วลองวัดดูโอ้ใส่การลองวัดดูว่ามันฟูเท่าไหร่จะปาดเท่าไหร่
ช่างมาดูให้แล้วสรุปเจอกัน อี พี หน้าครับ อี พี นี้เอาไว้ก่อนสรุปเปิดมาแล้วข้อขาดจริงๆแต่ก็สิ่งที่เก็บไว้ใช้ได้ก็จะมีลูกสูบ ต้องเปลี่ยนก้านหนึ่งก้านลูกสูบใช้ได้เปลี่ยนก้านเปลี่ยนข้อแต่ข้อนี่ทีเด็ดเลยใส่กันได้ไหมสี่ตับแปดตับ
พอ โหข้อข้อมันไม่รับด้วย
เออ
มันวันอาทิตย์ด้วย
โอเคถ้ามันได้ก็
ไม่ต้องเปลี่ยน
ใส่แต่ถ้ามันไม่ได้ติดเครื่อง
ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องก็ได้เปลี่ยนข้ออย่างเดียว
ก็ไปซื้อข้อแต่มันเดี๋ยวมันก็ขาดอีกไง
โอ้โหไม่ค่าลอกโอ้โหก็ใช้กันไม่จะค่าเลยข้อเดิม
นะมีเออ
จริง ทนจะตาย
ขับอย่างนี้ขี่ควายควายก็ตายอ่ะ
เรียกว่า รถมันกระชากด้วยเรียก
ล้อม
ใช่
ว่ามันจะ
ใหญ่ไง
ล้อมันใหญ่
ล้อมใหญ่
เออเห็นไหมเข้าใจล้อมใหญ่
แล้วก็เกี่ยวกับตีนด้วยไง
ใช่ตีนนะสำคัญเลยนะตีนนี่สำคัญเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะในการขับขี่เนี่ย
ไปแต่นี่เราได้ลูกกับก้านมาใส่ ดีแม็ก เลยตัวแล้วนี่ใส่ได้กันได้เลย
อย่าบอกนะว่าจะขับดีแม็กให้ตีนอย่างนั้นอีก
ใช่ ดีแม็ก มันเครื่องมันหลวมแล้วไงมันก็ถึงเวลาฟิตแล้วเราได้ลูกใหม่มาแล้วด้วย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ยังไม่เสร็จเดี๋ยวคนเดียว
อ่า
เออ
อันนี้ลูกอะไรยูโรอะไรยูยูโรสาม
ข้ามพัน
อันนี้เดี๋ยวไปสั่งอะไรแล้วก็ รอรอโทรปรึกษาก่อนเพราะว่าข้อมันคนละเบอร์ สี่ตับกับแปดตับ
อืม
ฮะรับรถเท่าไหร่
เจอกัน อี พี หน้าครับ อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้พี่เมียนด้วยช่างต้นจาก เอ็น เอส สุพรรณมาดูเองแต่ไม่รู้อีกกี่อาทิตย์จะได้ประกอบนะเราดูประกอบ อี พี สองกัน อี พี นี้ไปครับสวัสดีครับบาย
แล้ว ขอต่อหกเก้าอ่ะ
ไปซื้อเครื่องใหม่ว่าวะ รีบไปเลย